ยุโรปหวานฉ่ำเจมส์ จิรายุควงแขนแฟนสาวโฟม จัดทริปสวีทเที่ยวฝรั่งเศสครั้งแรกค่ะ เรียกได้ว่าความรักในช่วงนี้แฮปปี้สุดๆค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มดีกรีอย่าง เจมส์ จิรายุและแฟนสาวโฟมหลังทั้งคู่ได้ควงแขนบินไกลลัดฟ้า จัดทริปเที่ยวฝรั่งเศส หลังจากกลับมาทั้งสองได้ออกงานคู่ชมแฟชั่นโชว์ด้วยกัน ออร่าจับสุดๆค่ะ ล่าสุดนั้นหนุ่มเจมส์ได้เผยความรู้ที่ได้จัดทริปเที่ยวกับแฟนสาวเจ้าตัวเผยว่าพอดีเคลียร์คิวได้เลยอยากชาร์จพลัง ซึ่งงานนี้สาวโฟมไปด้วยมันเหมือนเป็นการเที่ยวยุโรปจริงจังครั้งแรก แถมยังเป็นทริปที่ plan มานานแล้วหนึ่งปี ถามว่ามีโมเมนต์หวานไหมเจ้าตัวบอกว่าฝรั่งเศสหวานอย่างแพ้ และเจ้าตัวยังมีรูปที่ยังไม่ได้ลงอีกเยอะแต่เดี๋ยวจะทยอยลงมั่นใจว่าได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ